รีวิว JurassicWorldRebirth เพิ่งออกมาจากโรงสดๆร้อนๆเลยนะคะ บอกเลยว่าภาคเนี้ยมันจะเป็น feel แบบระทึกเอาชีวิตรอด รีวิวนักแสดงนะคะ นักแสดงเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ตั้งแต่ภาคแรกไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะสำหรับในภาคนี้บอกเลยว่า ตื่นเต้นระทึกเร้าใจมากๆนะคะ กับฉากที่หนีเอาตัวรอดบนแพนะคะ บอกเลยว่าเขาก็ทำถึง นั่นก็คือน้อง T-Rex นี่เอง บอกเลยว่าทำดีทำถึงนะปรบมือ และสำหรับนักแสดงท่านต่อไปนะคะ นั่นก็คือแก๊งแรปเตอร์ ความที่ว่าเขาเป็นตัวหลักมาหลายภาคนะคะ ภาคนี้บทเขาน้อยมาก <laughs> เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสมทบแล้วนะคะ เพราะว่าภาคเนี้ยนะมีตัวที่ฉลาดกว่าแรปเตอร์อีก และถ้าพูดถึงตัวที่ฉลาดนะคะ พี่แกก็ฉลาดเกิน คือไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะคะ ด้วยความที่ว่าภาคนี้ไดโนเสาร์เขาว่ามีการผสมข้ามสายพันธุ์กัน แต่ถือว่าน้องๆแก๊งนี้เปิดตัวเดบิวต์ได้ดีมาก feel การไล่ล่าแบบนึกถึงจูราสสิกพาร์คภาคแรกอะฉากห้องครัวคือแบบมัน feel อย่างนั้นเลยเว้ย คือแบบดี ขอเรียกน้องๆแก๊งตะกี้ว่าเป็นแรปเตอร์ที่มีปีกแล้วกันนะ <laughs> และถ้าพูดถึงนักแสดงสมทบจากภาคพื้นน้ำนะ บทพี่แกมาเกยตื้นกับสไปโนซอรัสเลย เรียกได้ว่าเขาทำมาโคตรตื่นเต้นนะคะ การแสดงของน้องก็ดีเยี่ยมเช่นกัน แล้วเราก็มาพูดถึงตัวหลักอย่างน้อง D-Rex กัน ตัวใหญ่มาก <laughs> คือลักษณะดีไซน์เขาแบบทำมาน่ากลัวนะเว้ย แล้วตัวใหญ่มาก ร่างกายก็คือเป็นเหมือนแบบ T-Rex แต่หัวเหมือนเอเลี่ยน พูดถึงการแสดงของน้องเขานะคะ ค่อนข้างจะ acting ดีเลยทีเดียว โดยการแสดงของน้องเขานะคะ สมกับที่เป็นตัวชูโรงของภาคนี้เลย อลังการโคตร ถ้าอยากจะเห็นหน้าตาน้องแบบชัดๆ ก็แนะนำให้ไปดูในโรงภาพยนตร์นะคะ ผลงานของน้อง D-Rex เนี่ยค่อนข้างจะ MVP เพราะว่าเก็บเรียบไปหลายคนเลย และสำหรับน้องที่น่ารักที่สุดในเรื่องคือน้องอควิลอปเรียกได้ว่าเป็นสายพันธุ์ไทรเซราทอปตัวใหม่ที่เขาเพิ่งได้เดบิวต์ในเรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เราคิดว่าน้องน่าจะตกใครได้อีกหลายคนมากๆ เพราะการแสดงของน้องบอกเลยว่าโคตรตะมุตะมิน่ารักสุดๆ เอาไปเลย100เต็ม100โดยโรงที่เราไปดูมานะคะ ก็จะเป็น 4DX อีกเช่นเคยนะคะ ฉากทีเล็กไล่ล่าบนเรือแพนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าน้ำกระเซ็นเปียกทั้งหน้าเลยครับผม <laughs> ใครอยากได้ประสบการณ์การดูหนังแบบนี้ก็ไปดูกันได้ที่ 4DX นะคะ ก็สำหรับ JurassicWorldRebirth นะคะ จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ 2 กรกฎาคม ใครที่เป็นแฟนไดโนเสาร์ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ห้ามพลาดเลยนะ เราลืมบอกไปสำหรับเรื่องนี้สกาเลตโจรู้วิธีการลงเขาที่ถูกต้องแล้วนะ